ทรัพย์มือสองต้องแซม วันนี้ SAM จะพามาชมบ้านเดี่ยวในโครงการธนกฤษอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ บ้านเดี่ยวใกล้เมืองเชียงใหม่สไตล์โมเดิร์นบรรยากาศเงียบสงบการเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสบายสำหรับอยู่อาศัยเองหรือต่อยอดลงทุนก็คุ้ม มาเริ่มกันที่หลังแรก บ้านเดี่ยวสองชั้นหลังมุมรหัสทรัพย์ แปด แซด ห้าแปดหกแปด เนื้อที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน พื้นที่รอบบ้านกว้างขวาง ภายในบ้านถูกแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ชั้นหนึ่งโถงขนาดใหญ่พร้อมหน้าต่างรอบตัวบ้าน พร้อมห้องน้ำส่วนกลาง และห้องครัวในส่วนของหลังบ้านมีซิงค์ล้างจาน ชั้นสองมีห้องนอน สาม ห้อง ห้องนอนใหญ่มีขนาดกว้างขวางมีหน้าต่างและระเบียงด้านหน้าบ้าน พร้อมห้องน้ำในตัวสภาพดี สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการครบครัน เช่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัย ทรัพย์ตั้งอยู่ในย่านสันปูเลย ติดถนนสายบ้านบ่อหินบ้านร้องขุ่น สามารถเข้าหมู่บ้านได้สองทาง ทั้งทางบ้านรั้วและบ้านบ่อหิน สามารถเชื่อมต่อถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด เพื่อมุ่งหน้าเข้าไปยังตัวเมืองเชียงใหม่และมุ่งหน้าไปยังอำเภอดอยสะเก็ดได้ สถานที่ใกล้เคียง เช่น ตลาดท่ารั้ว เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ โฮมโปรเชียงใหม่ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์เชียงใหม่ แมคโครเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพายัพ ในโครงการธนกฤษยังมีทรัพย์ของ SAM ให้เลือกอีกมากมาย สำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือสองดูรายละเอียดทรัพย์เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ สนใจนัดชมทรัพย์ติดต่อ SAM ได้ที่ ไลน์ แอด แอท แซมไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสี่สี่สาม ทรัพย์มือสองต้องแซม